ซ้ำ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเรามาอยู่กับผมพตูออนเด็กวันนั่นเองนะครับผมเย้ ลืมเปิดเสียงพี่โอเคครับผม <laughs> ก็วันนี้เนี่ยเรามาเล่นกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนในกลุ่มเนาะ ก็เกมนี้เนี่ยก็คือเกม Fall of Hell นั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่ น่าจะหนุกแล้วก็น่าจะหัวร้อนเหมือน Tower of Hell นะฮะ <laughs> ก็ต้องรอดู เกมนี้เนี่ยให้เราแบบหลบหลีกสิ่งก่อสร้างที่เขาสร้างมานะฮะแล้วก็ให้ไปอยู่ด้านล่างนะฮะแล้วก็เก็บวงเก็บเวลแล้วก็ ซื้อไอ้พวกนี้นะฮะ เขาเรียกว่าบวก เขาเรียกว่าบวกอะไรวะบวก status ของเรานะฮะแล้วก็ ใน shop เนี่ยก็จะมี 60 Time Fast Timer FOV Darkness Small Body แล้วก็ Freezing นะฮะ อันแรกเนี่ยก็คือ60 Time ก็คือ บวกเวลาเพิ่มนะคะตอนที่เราแบบ เวลามันก็จะหมดนะฮะแล้วก็ Fast Timer ก็คือให้มันเร็วขึ้นคูณ2อะไรแบบนี้นะฮะ เหมือนตอนที่เราเล่นTower of Hell นั่นนะฮะ อันนี้ก็คือ FOV นะฮะก็คือแบบมุมมองที่แบบว่า เล็กลงนะฮะ Darkness ก็คือแบบ โหมดกลางคืนนะฮะ Small Body ก็คือแบบตัวเล็กๆนะฮะน่ารักน่ารักนะฮะ คือสิ่งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะปะ ไอหัวใจนี่มันก็คือ cooldown ของเรานะฮะเราสามารถซื้อ cooldown ตรงนี้ได้นะฮะนี่ผมเพิ่มไป6ละก็คือแบบจะ cooldown จนถึงตรงนี้ก็ได้นะ ปะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผม อยากเห็นรวดเดียวจบอ่ะ จะดีหรือ คือช่อง ไม่เป็นไรหรอกผมตายไปหลายรอบแล้วเกมนะ ตอนนี้ก็ลงมาด้านล่างนะฮะอยู่ตรงสีม่วง ตอนนี้อยู่สีเขียวแล้ว เลเซอร์อยู่ด้านล่าง โอ้เบลลาเจ้า เย้ เย้ ผมเห็นศพพี่ด้วย เย้ตอนนี้ผมถึงแล้วนะฮะรวดเดียวจบอ่ะนะ ใช่ skill point งั้นผมบวกคูณ4เลยแล้วกัน <laughs> เราสามารถ rerun ได้นะคะ ก็คือไปอยู่ด้านบนใหม่แล้วก็ลงมานะคะ แต่ว่าไอ้สกอร์ของ เอ้ยเขาเรียกว่า เวลาของเรามันก็จะเดินต่อไปนะคะ เราสามารถ rerun ได้ก็คือแบบเล่นต่อไปได้นะ นี่ เนี่ยนะฮะคูณ4อือฮึ หลบพี่ ไป ลงไปด้านล่าง ลงไปด้านล่างครับผม อ่ะ ตอนนี้ถ้าใครตายจบแน่ เอ้ย โอ้ย หลับพี่ โอ้ย ตาย โอ้ ตายทั้งหมดเลย โอ้โห โอ้กะจะหนึ่งเดียว อื้อ หนึ่งรอบ โอ้ โชว์สาวอีก เอ้ยเจ้า เออ เฉียดหัว เฉียดหัวทุกคน โอ้เป็นละเจ้า เออ ตอนนี้ผมผ่านแล้วนะฮะ ตรงที่เราตาย โอเค เริ่มมีอีกหลายชีวิต <laughs> พี่นะแพ้เยอะ <laughs> ชึบชึบใครสร้างด่านนี้เนี่ยโคตรเท่เลยโดดได้ โอ้ my goodness เนี่ยด่านนี้ผมไม่ชอบเลยอะ
พี่มาเป็นกรรมการได้ไหม
เราต้องรอเพื่อนมาใช่ไหม เอ้า โอ้ มองไม่เห็นน่ะ เออ ทีเดียว ผมไปตายด้านล่างสุดนู่นเลยอะ <laughs> กำลังซื้อคูณ2ไว้อยู่ซะด้วย เอ้ยเฉียบเฉียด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 
เปิดสี่
อึ๊บเออ
ไม่
ปีกพี่นี่มีทรงพลังอะไรเปล่ามีพลังอะไรเปล่า <laughs> ปีกพี่โดนใช่ไหม ปีกพี่โดนใช่ไหม โอ้เป็นละเจ้าเอือตาย ปิดไมค์ โทษทีนะฮะทุกคน ที่ผมไก่ยักษ์เจ้า แล้วอีกอย่างนะฮะพี่เขาเนี่ยเวลาจะหัวเราะเขาจะปิดไมค์แล้วก็กรี๊ดใส่ไมค์ตอนที่ปิดไมค์นะ เหรอพี่อาร์เซนอลพี่ก็เคยหัวร้อน ชีสัน โอ้โห หาคำ
แม่มานี่
ต้องบวกไทม์ละ เออ โอ้ เกินไป คูณ4ซะด้วยโอ้คูณ4ซะด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกผมชนะต่อนะ เย้ คูณ8ไอ้นุ่ม ปิดคลิปให้ผมหน่อย เอ้ย ก็โอเคนะครับผมก็วันนี้น่ะเราก็ พอกันแค่นี้เนาะเดี๋ยวเมมมันจะเต็มละก็วันนี้น่ะ ฮะมีคนสั่งพิซซ่า อ๋อ ยังไม่ปิด <laughs> เลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแต่ผมมี2ตัวอย่างนะฮะก็คือ อยากจะให้ผมเล่นเกม ยิงปืนหรือว่าเกม ผี ใครเล่นอะไรล่ะพี่ อ๋อ ก็ อ๋อ ถ้าใครอยากจะให้ผมเล่นเกมผีก็บวก1นะฮะใครอยากจะให้ผมเล่นเกม ยิงปืนนะฮะบวก2นะฮะ
ใคร
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผม
อยากให้เล่นเกมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะใครอยากให้พี่เมซอนเล่นเกมแล้วกด3ค่ะ
กด3เล่นเกมแล้วกด3โอ้กูจะบ้าตาย ก็ วันนี้เนี่ยเราขอปิดตัวลงก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊จุ๊
Every week is fashion week for me. Every week is fashion week for me.